โอเคท่านผู้ชมวันนี้กับผมใครไม่ไม่รู้เหมือนเดิมวันนี้คือผมฆ่าไอ้ ไอ้คอมมาโดชิกห้าสิบตัวแล้วผมได้ mythic เนี่ยดูจากช่องแชทเลย มีได้สี่ร้อยน้ำผึ้ง สี่ร้อยล้าน ซึ่งเยอะมาก มา มาสุ่มกัน <laughs> มา นี่ไงไข่ mythic อ้าวนี่ไม่ใช่รังผม เดี๋ยวเดี๋ยวผึ้งผม อยากได้ผึ้งตัวไหนไม่สุด เนี่ยไอ้เขาอยากได้ตัวนี้ ผมไม่อยากได้ไอ้ตัวสไปซี่แล้วก็เวกเตอร์ ขอร้อง เอาตัวอะไรก็ได้ <laughs> ที่ไม่ใช่สองตัวนี้ ขอร้อง โหผึ้งติดเชื้อเต็มเลย ผมใช้เวลา เอ เอฟ เค มาตั้งนาน มา ผมจะเปลี่ยนไอ้ตัว ตัว ผมจะเปลี่ยนตัว ตัวนี้ผึ้งโกะใช่ ไปปิดเริ่ม มันอยู่นี่ คุณท่านผู้ชมมันจะเปลี่ยนแล้วทางครั้งหนึ่ง โอเคท่านผู้ชม ในที่สุด เกมก็ ให้ความโชคดีกับผม อืม ผมน่าจะ ผมไม่น่าให้ไอตัวนี้เลย ผมน่าจะแบบเก็บ ท่านผู้ชมเห็นนี่เปล่า <laughs> เห็นตัวนี้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านพับพับสีมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ของขวัญโพเลม โอ้ดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผม ผมผมจะไม่ซื้อนี่นะ ผมจะเก็บเงินไปซื้อไอ้นี่ อยู่นี่มันราคาเท่าไหร่ โอ้ย ราคาแพงมาก อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเก็บเงินแล้วซื้อทีเดียว โอเคท่านผู้ชม มาต้องลองใช้ไอ้ตัวนี้ก่อน ตัวไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม มา ยัดอาหารเลย นี่ผมมีอะตอมทีสแต่ยังไม่ให้มันเนาะ พอดีว่าผมเก็บเอาไว้เฉยๆ มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  มา ลองลองลอง ลองมามามา มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ผมขอลองก่อนว่ามันดีไหม มา มาลองกัน สตรอเบอรี่ฟิล เนี่ยเสกกบอะยังไม่เห็นกบเลย เดี๋ยวกบอยู่ใส่วะกบ กบ มาผมต้องไลฟ์เกมนี้สักหน่อย เกมดีจัด แม่ง ตอนแรกไม่เคยโชคดีให้ผมเลย ถ่ายคลิปปุ๊บโชคดีปั๊บ รอมัน drop อยู่นี่ กบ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  drop หน่อย กบกบ เดี๋ยวเดี๋ยว กบ กบไม่ drop เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมไปปิดอะไรเปล่านี้ drop drop หน่อย drop หน่อย หรือผมมา field สีแดง ไม่มัน drop เอ้ย ไม่ใช่ผิดตัววะ หรือมันนอนหลับอยู่วะ เดี๋ยวผมตัดภาพตอนที่มัน drop โอเคท่านผู้ชม อันนี้คือผมขอย้าย field นะ ขอน้ำมันเยอะๆหน่อย น้ำมัน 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 รอมัน drop นะจังหวะนี้ drop หน่อย drop หน่อยเพื่อน จะเอามารีวิวเว้ย drop หน่อย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไงท่านผู้ชม นี่ไงเป็นกบเลย โคตรดี เฮ้ย นี่ไงกบ กบ นี่ไง มัน drop ได้กี่อัน แล้วกบจะหายไปตอนไหน โคตรดี กบโคตรดีอ่ะ เออ ผมไม่มี diamond เองท่านผู้ชม พอดีว่าผมไปสลายกับตัว mythic ท่านผู้ชมบอกเอาทำไมไม่เก็บ ผมจะไปสายขาวนะ ผมไม่ได้ไป ไปใส่ ไปสาย ไปใส่ เออเดี๋ยวเออนะฮะ ไม่ ผมไม่ได้ไปใส่ขาว ผมอยากจะไปสายแบบ หลากหลาย เออ ไม่รู้ว่ามันได้เปล่า